สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ช่วงนี้ประเทศไทยของเรามีพายุพัดผ่าน อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องหลายท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ที่อาจจะต้องรับมือกับน้ำป่าไหลหลาก หรือน้ำท่วมฉับพลัน สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือน และทรัพย์สินแก่พี่น้องหลายครัวเรือน ขอพระเจ้าปกป้อง ดูแล อารักขา และให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่จะได้มาอธิษฐานร่วมกัน หัวข้ออธิษฐานในค่ำคืนนี้ เป็นพิเศษสำหรับพี่น้องผู้ประสบภัย และผู้ที่กำลังประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ สิบแปด ได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอ พระเจ้าทรงสดับ และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด และในโยนาบทที่สองข้อที่สอง พระคำของพระเจ้าก็ได้หนุนใจเราเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่า ในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตาย และพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงพระคุณและสัตย์ซื่อ ข้าพระองค์ขอถ่อมใจลงเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยใจถ่อมสุภาพ และขอขอบพระคุณพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ ขอบคุณพระเจ้า ที่ยังทรงครอบครองอยู่เหนือโลกนี้ แม้ในเวลาที่ยากลำบาก แม้เมื่อเรามองไม่เห็นทางออก หรือเมื่อสถานการณ์รอบตัวเต็มไปด้วยความสับสน พระองค์ก็ยังทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลง ทรงเป็นศิลาอันมั่นคง ที่เราสามารถยึดมั่นไว้ได้ในทุกฤดูกาลของชีวิต ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงเห็นใจผู้ที่ทุกข์ยาก และใจแตกสลาย พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ร้องทูลต่อพระองค์ แต่ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่มีใจท้อแท้ และประคองผู้ที่ล้มลงให้ลุกขึ้นได้ใหม่อีกครั้ง แม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พระองค์เจ้าข้า เราขอบพระคุณที่เราได้ไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงรู้ดีที่สุด และทรงรักเรามากกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ในค่ำคืนวันนี้ เราขอเทใจในการสรรเสริญ และขอบพระคุณแด่พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในค่ำคืนวันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกที่เราจะอธิษฐานเผื่อร่วมกัน เราจะอธิษฐานเผื่อกลุ่มผู้ประสบภัยธรรมชาติด้วยกันเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากพายุ น้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว และอื่นๆ พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรัก และพระเมตตา วันนี้ข้าพระองค์ มาร้องทูลวิงวอน เผื่อพี่น้องของเราที่กำลังประสบภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพายุรุนแรง น้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว หรือภัยพิบัติในรูปแบบใดก็ตาม ขอพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์เข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ประทานที่พักพิง ให้ผู้ไร้ที่อยู่ ขอทรงจัดเตรียมอาหาร น้ำสะอาด ยารักษาโรค และการสนับสนุนที่จำเป็นให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ขอพระองค์ทรงหนุนใจเจ้าหน้าที่กู้ภัย อาสาสมัคร และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยกำลังและสติปัญญาจากพระองค์ ขอทรงนำการฟื้นฟูในระยะยาว ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ ครอบครัว และชุมชน ให้ทุกคนที่สูญเสียได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ และมีทรัพยากรเพียงพอในการสร้างชีวิตขึ้นใหม่ด้วยความหวัง พระบิดาเจ้าข้า ในท่ามกลางความเสียหายและความสับสน ขอให้พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยในยามยากลำบาก เป็นกำลังใจและความหวังของผู้ที่หมดแรง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อต่อไปนะคะ เราจะอธิษฐานเผื่อผู้ป่วย และผู้ที่เผชิญกับโรคร้ายด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงเป็นแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ข้าพระองค์ขอทูลวิงวอนเผื่อพี่น้องของเราทั้งหลาย ที่กำลังเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ และความทุกข์ทรมานจากโรคร้ายต่างๆ ขอพระองค์ทรงเมตตา ประทานการดูแล และการรักษาที่เหมาะสมและทันท่วงที ขอพระองค์เปิดทางให้พี่น้องเหล่านั้น สามารถเข้าถึงแพทย์ที่ดี ยา และการบำบัดที่จำเป็น และมีผู้ดูแลที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอดทน ขอพระองค์ทรงเยียวยาไม่เพียงแค่ร่างกาย แต่รวมถึงจิตใจที่อ่อนล้าและหัวใจที่บอบช้ำ ขอทรงปลอบประโลมผู้ที่กำลังสิ้นหวัง และประทานความหวังใหม่ในทุกวัน ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้กับผู้ป่วยและครอบครัว ให้พี่น้องได้รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ และไม่เคยทอดทิ้ง และทรงเป็นแหล่งของสันติสุขที่ไม่มีสิ่งใดพรากไปได้ แม้ในวันที่ร่างกายอ่อนแรง ขอให้จิตวิญญาณของพี่น้องเหล่านั้นได้รับการหนุนใจ แม้ในความมืด ขอพระองค์เป็นแสงสว่างนำทาง และแม้ในความทุกข์ ขอให้พวกเขาได้พบกับความรักของพระองค์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ขอพระคุณและความหวังจากพระเจ้า ไหลล้นในชีวิตของพวกเขา ในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังของเรา อาเมน ลำดับต่อไปเราจะอธิษฐานเผื่อผู้ที่เผชิญกับปัญหาชีวิตและความยากลำบากนะคะ ข้าแต่พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักและเมตตา วันนี้ข้าพระองค์ขอยกทุกชีวิตที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากขึ้นต่อพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นคนไร้บ้าน คนตกงาน ครอบครัวที่แตกร้าว หรือเด็กกำพร้า พระองค์ทรงเห็นน้ำตา เห็นหัวใจที่เจ็บปวด และทรงเข้าใจมากกว่าผู้ใด ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงประทานโอกาสใหม่ ให้กับพวกเขา ขอทรงเปิดประตูที่ปิดอยู่ นำคนดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่อให้พี่น้องได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการเยียวยา และการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีหวัง ขอพระองค์ทรงเป็นความหวังที่ไม่เคยดับ ขอทรงเสริมกำลังให้กับผู้ที่เหนื่อยล้า ให้เขาไม่ยอมแพ้ และขอพระองค์ทรงดลใจให้คริสตจักรและเหล่าผู้เชื่อ ให้ลุกขึ้นมารับใช้ เป็นมือเป็นเท้าของพระเจ้า มีหัวใจที่อ่อนโยน เอื้ออาทร และเต็มไปด้วยความรักแท้ พร้อมที่จะโอบอุ้ม แบ่งปัน และอยู่เคียงข้างผู้ที่กำลังทุกข์ใจ ขอให้คริสตจักรเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด และเป็นพยานถึงความรักของพระองค์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หัวข้อต่อไปเราจะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรและพันธกิจด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงตั้งคริสตจักรให้เป็นเกลือและแสงสว่างของโลกนี้ ข้าพระองค์ขอยกคริสตจักรของพระองค์ทั่วแผ่นดินขึ้นต่อพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังและเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้คริสตจักรเป็นที่พึ่งพิงของผู้ที่อ่อนล้าเป็นแสงสว่างในความมืดและเป็นที่ประจักษ์ถึงความรักความหวังและการเยียวยาที่มาจากพระองค์ ขอทรงอวยพรในทุกพันธกิจ โดยเฉพาะองค์กรและผู้รับใช้ที่กำลังทำงานท่ามกลางความท้าทายเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ ผู้ยากไร้ และผู้ที่ถูกลืมในสังคม ขอให้ความรักของพระองค์แสดงออกผ่านการกระทำของพวกเขา และให้ทุกมือที่ยื่นออกไปจะเป็นดั่งพระหัตถ์ของพระเยซูที่แตะต้องและเปลี่ยนแปลงชีวิต ขอพระองค์ทรงจัดเตรียมทรัพยากรทุกด้านที่จำเป็นต่อพันธกิจ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ สถานที่ อุปกรณ์ หรือโอกาสในการเข้าถึงผู้คน รวมถึงการทรงเรียกและการเจิมคนงานที่มีหัวใจร้อนรนในการรับใช้พระเจ้า ให้มีความเข้มแข็ง ทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ ในการสานต่อพระราชกิจของพระองค์ต่อไป ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำคริสตจักรไทย ให้รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในพระเยซูคริสต์ เพื่อประกาศข่าวประเสริฐอย่างทรงฤทธิ์ และเป็นพระพรแก่บ้านเมืองนี้ ขอบพระคุณสำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทรงไว้ใจให้เราได้ร่วมในพันธกิจของพระองค์ ขอทุกสิ่งเป็นไปเพื่อถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะในสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่งนะคะ ได้กล่าวไว้หนุนใจเราแบบนี้ค่ะ บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก เราเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยกัน พระองค์ก็จะทำกิจที่ยิ่งใหญ่ผ่านคำอธิษฐานของเรา ขอพระเจ้าเยียวยาทุกหัวใจของทุกคนที่กำลังเดือดร้อน กำลังประสบปัญหา ความทุกข์ใจ รวมถึงผู้ประสบภัยทุกท่าน ให้ได้รับการช่วยเหลือทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ก่อนจากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ ขอเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า และฝากทุกเรื่องราวในชีวิต และทุกสถานการณ์ของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงครอบครองเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน ข้าพระองค์ขอวางใจ และมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ และสิ่งที่จะมาถึงในอนาคต เพราะทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ และไม่มีสิ่งใดที่ใหญ่เกินความรักของพระองค์ ขอให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรา และในคริสตจักรของเรา รวมถึงในโลกนี้ตามเวลาและวิธีการของพระองค์ แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่เราก็ขอเลือกที่จะเชื่อฟัง และยืนหยัดในพระสัญญา ข้าพระองค์ขอประกาศความหวังในพระนามพระเยซูคริสต์ ว่าความทุกข์ลำบากนี้จะไม่อยู่ตลอดไป แต่เรามีพระผู้ไถ่ที่ได้พิชิตความตายและความมืดไว้แล้ว พระองค์ทรงสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งและไม่ทอดทิ้งเราเลย ขอพระองค์ทรงประทานสันติสุขแก่จิตใจของเราท่ามกลางพายุ ทรงนำเราให้เดินต่อไปด้วยความเชื่อและความหวังในพระคุณ จนกว่าจะได้เห็นพระสิริของพระองค์สำแดงอย่างเต็มล้น ขอทุกคำอธิษฐานและทุกความปรารถนาในใจ จะไปถึงพระองค์ และให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะมีความหวังใจอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ